สวัสดีครับ ก็สามท่านแรกที่ พูดคุยให้พวกเราฟัง สามท่านก็สามแนวครับวันนี้เราได้ความรู้หลากหลายได้ความรู้แน่นมาก เพราะสามท่านแรก แต่ละท่านคนละแนวกันเลยครับ เราได้ความรู้เรื่องวังจันทร์ แวลเล่ที่ระยองเราได้ความรู้เรื่องรถไฟฟ้า แล้วเราก็ได้ความรู้เรื่อง smart city มีองค์ประกอบอะไรยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ผมก็ขอฉีกแนวไปครับผมเป็นคนที่สี่ก็ขอ อีกแนวหนึ่ง จะไม่จับประเด็นอะไรที่ซ้ำที่พูดมาแล้วนะฮะ Smart City แห่งแรกของโลกครับลองมาดูประวัตินิดหนึ่ง Smart City แห่งแรกของโลก พวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเลย เพราะว่าคำว่า Smart City เนี่ยนะหมายถึงว่า นวัตกรรมที่ล้ำยุค กว่าในยุคปัจจุบันที่เราทำอยู่ก็คือ มาก่อนการพูดง่ายๆนวัตกรรมที่มาก่อนการไม่มีใครทำเพราะฉะนั้นสมัยไหนยุคไหน คำว่า Smart City คงจะมีความจำกัดความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่า เรากำลังมองเมืองในยุคไหน ตามบันทึกประวัติศาสตร์ Smart City แรกของโลก ชื่อเมืองโมเฮนโจดาโร โมเฮนโจดาโรอยู่ ในประเทศอินเดียซึ่งขณะนี้คือประเทศปากีสถาน ยุคนั้นคือประเทศอินเดียก่อนที่จะแยกออกเป็นปากีสถานอยู่ในหุบเขา อินดุส อินดุสเป็นหุบเขาแล้วก็มีแม่น้ำอินดุสไหลผ่าน ตามบันทึกประวัติศาสตร์ เป็นเมืองที่เกิดขึ้นประมาณสัก 4,500 ล้าน 4,500 ปีที่แล้วครับ ตามบันทึกประวัติศาสตร์ตามที่ค้น กันคว้ากันไปเนี่ยเป็นอารยธรรมเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ 4,500 ปีที่แล้ว เป็นนวัตกรรมอะไรครับก่อนหน้านั้นเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีเมืองเราจะอยู่กันเป็น ชนบททำไร่ทำนา เป็นเมืองขึ้นมาคือโมเฮนโจดาโร นวัตกรรมยุคนั้นก็คือว่ามีระบบชลประทานครับ เป็นเมืองแรกของโลกที่มีระบบชลประทานมีระบบน้ำไหลอาบน้ำแล้วน้ำก็จะไหลไปไม่ใช่น้ำขังอยู่ตรงนั้นก่อนหน้านั้นไม่มีครับไม่มีเมืองไหนที่คิดเรื่องพวกนี้ครับก็คือเป็นระบบชลประทานมีระบบน้ำ เมืองนี้มีคนอาศัยในยุคนั้นนะฮะประมาณ 20,000 ถึง 40,000 คนก็ถือว่าเยอะนะสำหรับในยุคนั้น 4,500 ล้าน 4,500 ปีที่แล้วประชากรโลกนิดเดียวครับ มี สระน้ำครับสระน้ำรวมเรานึกถึงภาพสระน้ำรวมเนี่ยเราจะนึกไปถึงสมัยคลีโอพัตราสมัยโรมัน เก่ากว่านั้นก็คือโมเฮนโยดาโรเป็นสระน้ำรวมแรกของโลกครับ สมัยคลีโอพัตรามาที่หลังหลายพันปีสมัยโรมันมาที่หลังหลายพันปี ทั้งเมืองโมเฮนโยดาโรมีบ่อน้ำสะอาด บ่อน้ำสะอาดที่ใช้ดื่มใช้อาบเนี่ย700 บ่อ นักประวัติศาสตร์ที่เข้าไปสำรวจในพื้นที่นะฮะ แล้วก็ จากการไปสำรวจพบว่าไม่มีวังไม่มีวังแล้วก็ไม่มีสถานที่บูชาไม่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าเป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาเนี่ยสำหรับคนชนชั้นเดียวกันหมดไม่ได้มีการแบ่งชนชั้นของคน เพราะว่าไม่มีวังอยู่ในนั้นไม่มีสถานที่บูชาไม่มีสถานที่ทางศาสนาอยู่ในนั้น จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเป็น พื้นที่ส่วนกลางวันนี้เรารู้จักพื้นที่ส่วนกลาง สร้างหมู่บ้านสร้างคอนโดต้องมีพื้นที่ส่วนกลางเมืองโมเฮนโยดาโรเนี่ยมีพื้นที่ส่วนกลางตั้งแต่ยุคนั้นครับ 4,500 ปีที่แล้วพื้นที่ส่วนกลางก็คือสระน้ำใหญ่ที่สามารถใช้อาบน้ำร่วมกันแล้วก็มีระบบน้ำไหลน้ำเสียน้ำทิ้ง เสร็จแล้วก็มีระบบที่ผู้คนอาศัยเป็นหมู่บ้านจัดสัดส่วนเป็นหมู่บ้าน มีความทันสมัยไม่แพ้ในยุคนี้ครับ นี่คือ 4,500 ปีที่แล้ว เมืองนี้มีอายุอยู่ประมาณ 600 ปีครับเสร็จแล้วก็ด้วยสาเหตุบางอย่าง อาจจะน้ำท่วมหรือมีอุทกภัยหรืออะไรบางอย่างเนี่ยเมืองนี้ก็อยู่แค่ 600 ปีนี่คือตามบันทึกประวัติศาสตร์ ตอนนี้ผมเท้าความนิดนึงว่าจะทำยังไงให้เป็นเมืองอัจฉริยะ ชื่อภาษาไทยของคำว่า Smart City เวลานี้ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ประเทศกับประเทศแข่งกันนะฮะเวลานี้ทั่วโลกคือเมืองกับเมืองแข่งกันครับ เป็นการแข่งขันระหว่างเมืองไม่ใช่เป็นการแข่งขันระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเมืองจะแข่งยังไงครับพื้นฐานเลยเนี่ย เมืองจะต้องมาจากประชาชนครับ เมืองจะต้องมาจากการบริหารของประชาชนตัวแทนของประชาชน เวลานี้เรากำลังจะเข้า การเลือกตั้งครับอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเราจะมีการเลือกตั้ง ผมคิดว่าการจะเป็น smart city พื้นฐานข้อแรกเลยเนี่ยเมืองจะต้องมาจาก ผู้ว่าราชการ หรือผู้ปกครองเมืองสูงสุดที่มาจากการเลือกของประชาชน ตำแหน่งบริหารต่างๆในการรับผิดชอบในการบริหารเมืองเนี่ยต้องมาจากประชาชนครับผมคิดว่าอันนี้คือพื้นฐานอันดับหนึ่งพื้นฐานข้อแรกที่จะนำไปสู่เมืองที่จะให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เมืองอัจฉริยะประกอบด้วยอะไรบางคำวันนี้ก็มีการพูดกันไปเยอะแยะนะครับผมไม่พูดซ้ำก็หนึ่งก็คือการเดินทางการคมนาคม เปลี่ยนจากไฟฟ้า เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นไฟฟ้า ลดมลพิษต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆนะมี AI เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง มี AI ในการใช้จดจำใบหน้าในการที่เราจะเข้าสู่จุดไหนก็แล้วแต่ CCTV
ต่อไปอาจจะพ่วงกับ AI ใน Smart City อาจจะมีระบบจับเสียงนะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีนะอันนี้ก็มีสองแนวความคิดนะในการเดินทางในการเดินทางมีสองแนวความคิด ก็คือในอนาคตหนึ่งถ้าบนบกเราก็อาจจะเห็นรถยนต์ที่ไม่ต้องใช้คนขับเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดแล้วไม่มีคนขับ เพื่อลดอุบัติเหตุค่าเดินทางถูกลงแม่นยำขึ้น อีกแนวหนึ่งเราก็จะเห็นเราเรียกว่า flying car กับโดรนก็คือมองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยจะเห็นอะไรบินเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือเป็นรถที่บินได้แล้วก็เป็นพวกโดรนบางคนก็จะบอกว่ามันก็จะทำให้รกหูรกตานะมันก็ทำให้รกหูรกตานะก็จะมีแนวความคิดว่าต่อไปก็การพัฒนาเมืองคงจะไปอยู่ใต้ดินให้หมด
ก็มีอีกแนวความคิดหนึ่งคือเอาไปอยู่ใต้ดินแล้วก็
มีเทคโนโลยีไฮเปอร์ลูป
สามารถเดินทางสมมติว่าเป็นไฮเปอร์ลูป
นะไฮเปอร์ลูป
เราจะเดินทางจากกรุงเทพไประยองเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่10
กว่านาทีเท่านั้นเอง
ตามเทคโนโลยีของอีลอน มัสก์ที่กำลังจะเชื่อมเมืองดูไบกับอาบูดาบีซึ่งผมเคยเดินทางโดยรถยนต์
ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง
แต่ตอนนี้อีลอน มัสก์ได้ contract จะไปลงทุนทำไฮเปอร์ลูปเป็นรถไฟไฟฟ้าแบบแนวไฮเปอร์ลูปไม่ใช่รถไฟไฟฟ้าแบบที่เรากำลังเชื่อมระยองพัทยากรุงเทพระยะทางพอกันนะฮะกรุงเทพไปถึงระยองเนี่ยกับดูไบอาบูดาบีเนี่ยใช้เวลา
10 กว่านาทีเท่านั้นเอง
นี่คือแนวความคิดอีกแนวความคิดหนึ่งว่าแทนที่จะให้รกอยู่บนอากาศมองขึ้นไปแล้วไม่สวยเลยนะมีรถลอยฟ้า flying car เต็มไปหมดมีโดรนเต็มไปหมดทำลายทัศนียภาพ เอาการเดินทางไปอยู่ใต้ดินทั้งหมด แล้วเป็นการลดอุบัติเหตุเป็นการลดมลภาวะเป็นการเดินทางที่เร็วขึ้น นี่ก็เป็นแนวความคิดหนึ่งเพราะในเรื่อง Smart City ก็ตามยุคตามสมัยครับว่าเราจะเรียกว่าเมืองเป็น Smart City
เนี่ยอยู่ที่ยุคอยู่ที่สมัย
4,500 ปีที่แล้วที่ผมว่าเนี่ยคือมีระบบน้ำที่ดีเนี่ยถือเป็น
Smart City แล้ว
ถ้าเป็นยุคนี้ก็ต้องมีความเกี่ยวข้องของเรื่อง AI เข้ามาเยอะมากเลย ทั่วโลกตอนนี้มีการพัฒนาเมืองเป็น smart city โดยมี2แนวครับตอนนี้นะฮะก็คือเอาเมืองเก่ามาปรับเพื่อให้เป็น smart city แล้วก็มีการสร้างเมืองใหม่เลยเอาเมืองเก่ามาปรับก็คงปรับได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสร้างเมืองใหม่เลยก็ลงทุนมหาศาลเพราะฉะนั้นทั่วโลกตอนนี้ก็เดินสองแนวทางครับ อย่างเช่นสิงคโปร์อย่างเงี้ยก็เป็นเกาะเล็กๆก็คงไม่มีพื้นที่ที่จะสร้างเมืองใหม่ก็คือต้องเอาของเดิมเนี่ยมาปรับใหม่สิงคโปร์ก็มีแนวนโยบายที่ตั้งไว้แล้วเป็นเป้าหมายจะทำสิงคโปร์เป็น smart city ฮ่องกงก็มีแนวนโยบายที่จะทำฮ่องกงเป็น smart city ไม่ได้มีพื้นที่อะไรที่จะขยายก็คือเมืองเดิมเนี่ยแหละเราจะปรับใหม่ยังไงที่จะทำเป็น smart city แล้วก็มีบางประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่โตครับ อย่างเช่นอีลอน มัสก์ตอนนี้ย้ายสำนักงานใหญ่ไปอยู่รัฐเท็กซัสรัฐเท็กซัสเป็นรัฐที่ใหญ่มากยังมีพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายก็ไปซื้อที่นอกเมืองออกไปไกลๆเป็นทะเลทรายเลยจะสร้างเมืองใหม่เลย อันนี้เรียกว่าสร้างจากศูนย์สร้างจากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลยนี่คือแนวการสร้างเมืองใหม่ซาอุดิอาระเบีย ก็เป็นมหาเศรษฐีของโลก จากการขายน้ำมัน แล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศก็เป็นทะเลทราย จะเป็นการลงทุนสร้างเมืองใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นะฮะอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียชื่อนีออน NEON นีออน มีความยาวเป็นร้อยๆกิโลครับ ชื่อนีออนนะฮะอยู่บนทะเลทรายเลยครับสร้างเมืองใหม่ทั้งเมือง เงินเม็ดเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ย500,000 ล้าน US ดอลลาร์500,000 ล้าน US ดอลลาร์คือนี่เรียกว่าแนวการสร้างเมืองใหม่เพราะฉะนั้นทั่วโลก ก็มีสองแนวก็คือเอาเมืองเดิมมาพัฒนาใหม่หรือสร้างเมืองที่เดิมเป็นป่าเป็นทะเลทรายมาสร้างเป็นเมืองใหม่ เมืองใหม่ก็ต้องดูแลเรื่อง AI เรื่องน้ำเรื่องอากาศ นะอากาศจะต้องลด ความเป็นพิษน้ำจะต้องสะอาด ก็ วิทยากรท่านหนึ่งมาพูด P3P ครับผมก็เห็นด้วยเลยว่าเมืองใหม่จะต้องยึด 3P นี้ครับคือ people จะต้องดูแลคนครับ people P ที่ 1 P ที่ 2 คือ planet จะต้องดูแลโลกเราครับ เราจะต้องไม่ ให้เราสะดวกสบายวันนี้แต่เป็นการทำลายอนาคตของลูกหลานเราเขาเรียกว่า sustainable ยั่งยืนสิ่งที่เราสนองความต้องการเราวันนี้แต่เราจะต้องดูแลลูกหลานเราในอนาคตที่สุดท้ายคือ prosperity ครับเอาละครับด้วยเวลาจำกัดด้วยจำกัดผมได้รับ แจ้งมาแล้วนะด้วยเวลาจำกัดวันนี้ก็ขอแชร์เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ครับยินดีครับถ้ามีอะไรที่อยากจะพูดคุยอยากจะซักถามเรียนเชิญครับ